ธิดานาคีทีมงานนาคบูชาได้จัดสรรถวายเป็นมหากุศลพระบารมี โดยเดชเดชะพระมหาบารมีณภูมิมัสมิงเทวาที่ปกปักและรักษา ทรงโปรดเมตตาชูช่วยอำนวยอวยพรชัยสถิตสถานณมณฑลดงราชพิธีเปิดมหากุศลพระบารมีทั้งสี่ทิศทั้งแปดทางเปิดให้ณรือโมรั่นพุทธาสนันทั่วโลกายะชื่นชมวิอารมณ์พงษาจงมาประสิทธิเมจงมาประสิทธิโชคประสิทธิลาภประสิทธิดวงชะตาพระมหาเศรษฐีณกรบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ลำดับนี้ก่อนที่จะได้ถวายท่าฟ้อนท่ารำขออนุญาตนำเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานถวายท่าฟ้อนท่ารำร่วมกันค่ะ ณการมงคลพิธีในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้า นาคบูชาธิดานาคีริต้าดิษยโสธรศิลป์พร้อมด้วยน้องๆบ้านเครื่องอาภรณ์จะได้ขออนุญาตเป็นตัวแทน กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านถวายท่าฟ้อนท่ารำเทิดทูนบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จากการอัญเชิญมา อันมีอันมีองค์ท่านย่าเจ้าจันนาคเทวีเป็นประธาน ขอทุกพระองค์ทุกพยานปลีเปลมกระเซมสำราญเบิกบานใจ ในประการนี้ไซ ลูกขอน้อมนำอำนาจบารมีแห่งพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานพรชัยมงคล มหามงคล ผ่านการวาดฟ้อนถวายท่ารำในครั้งนี้ขอจงบังเกิดเป็นมนตราบารมีแห่งองค์นาคราชขายทรัพย์เป่ามนประทานพร จงเป็นความสำเร็จ จงเป็นความรุ่งเรือง จงเป็นความมั่งคั่งจงเป็นความมั่งมีจงบังเกิดเป็นโชคลาภเพิ่มพูนพังพูนทวี จงบังเกิดมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงธุรกิจการค้าการขายมากมายงอกเงยกำไร แก่ทุกคนทุกท่านบัดนี้ด้วยเถิด
ไม่ออกมาข้างใน
ด้วยเดชะพระเวสสิทธิศักดิ์ ทวิษณุรักษ์รังสรรค์ เกิดเป็นกัลยาวิลาวัน งามวิจิตรพิสพันธ์ขวัญตา งามพักยิ่งชั้นมหาราช งามวิลาศล้ำนางในดึงสา งามเนตรยิ่งเนตรในยามา งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโอดงามกัน งามปลาง ยิ่งนางในนิมา ราศี งามเกตยิ่งเกตกัลยาณี อันมีในชั้นนฤมิต ทั้งหกห้องฟ้าหามิได้ ด้วยทรงวิไลลักษณ์ ไพจิตร ใครเห็น เป็นที่ เพ่งพิศ ทั้งไตรภพจบทิศไม่เทียมทัน
เป็นพระบุญญาให้ถือปันมาตกแต้มแต่งองค์เจ้าจำแรงแปลงนาคเทวีพระแสงจันทร์เจ้าส่องมหานาทีเกิดเป็นนาคินีเทวีเจ้าจันทราแสงจันทร์ตกกระทบคืนธาราแปลงผาบุญญานาคินีเมืองสวงฤทธิ์แรงกล้ามหาสมุทรทั้งปวงจุติดวงองค์แก้วจันทรา นามมหายาเจ้าจันทเทวี องค์นาคีนาคีนีงามพองสองในลาหาเปรียบมิเคียงคองกายขาวพองสองละแสงจันทราเรียบรายับสดับรับทาราแต่งสารฟาดฟ้ามารานเรือนชื่นตาธิดาเจ้าเอกองค์ราชาเจ้าผู้ชงนาคายาสีปังการเทวี บุญบารมีเทวีเจ้าจันทราอย่าไหวเจ้ายานาคินีบาดาลปกครองคุมตุมสู้รังสารานงามตระการบารมีสีมงคลบูชาเจ้าให้สุขเกษมเปรมปรีน้ำสาดูดีนาคินีนาคดำบุญสู้สร้างทางแจ้งแย่งนำผลพลาคำนำสู่พระศาสนา แม่เจ้าจันทเทวีสตรีงามเหลืองลือนามงามล้นปัทภีแซวแซวส่องย่อยองเทวีองค์นาคีลีลาดไรรำน้อยนี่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 น้อยน้อยนี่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 น้อยน้อยนี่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 น้อยน้อยนี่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 น้อย ข้าขอบูชาองค์นาคานาคีบุญบารมีถวายไทยบูชาผู้สนสร้างแฝง คำนำมาถวายเจ้ายานาคีบาดาลวาระการบูชาสรรเสริญให้จำเริญมิ่งขวัญองค์เทพีองค์ญาเจ้าเจ้าจันทเทวีนาคนาคีเทวีเจ้าจันทรา สมมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลอไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสตานาคา องค์พญาสัทโทนาคราชเจ้านาเหมือนเอกนาคเงาประธานเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรโกเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจดังชานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองค์นาไคทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสจาเจ้านาคาทรงเสด็จลงมาชมพู่เจ้านาโค พญาจักรวุฒิองค์นาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพญาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าของนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบัดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้ารักษาสืบไปให้ยืนมันหลายพันปีมีสัมมาพระเจ้าอยู่เหนือเก่าเฝ้ารักษา เฝ้ารักษาสัมมาเจ้าเฝ้ารักษาจังได้มาสืบไว้ยอดถวยไทยพระศาสนา ศาสนายอดถวยไทยพระศาสนาองค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคาเจ้าองค์เทวาเอ๋ยให้เกษมสุขล้นบุญล้นพระบารมี บารมีให้บุญล้นพระบารมี เอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยการบูชาครั้งนี้ให้มีได้แม่นกุศลผลบุญให้เฮาเอ่ยให้เป็นผลต่อโยสู่สนสุภานิพานพานิพานพานิพานสำราญลื่นให้ลุ่งเรืองนิรันดร์
กราบบูชา บูชาย่อก่อนลูกลำฟ้อนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนต์เกลียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้พังพวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สีริเนาด้วยนาฏอ่อนถวย ส่งสลวยสวยดังเดือนเด่นใครต้องเห็นเป็นมนต์นาฏนางใน แดนสวรรค์สันฟ้าสุลาลัย ที่พบแดนใดลำถวยไทยว่าบูชา ลำบวงสรวงปวงข้าลำฟ้อนยกยอก่อนพวรเท้าเทวา สาเด็จไทยสาดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง ข้าทั้งปวงเทิดไทยบูชา สิริสี สีสีชัยมงคล ลีที่ดลสำเร็จมนตรา พรอันใด ที่ได้บูชา พระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชาถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง
ครับขอเสียงตบมือให้น้องๆหน่อยครับ อ่า ขออนุญาตประกาศนะครับ รถโตโยต้าหมายเลขทะเบียนกไก่ลอลิงสามศูนย์เก้าหกขอนแก่น แล้วก็ นอหนูกไก่ห้าห้าสองสองขอนแก่น นะครับ กราบ เรียนเชิญ ท่านที่รถขยับรถให้หน่อยนะครับรถเจ้าเหยียบแบงพันอยู่ คันบ่ขยับทั้ง หน่วยกู้ภัยเพิ่นที่ย่อออกเอาเองเด้ อ่ะหนูลูก <laughs> อีกเทื่อนึงลูก
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่พูด อ่าขออนุญาตนะคะต่อไปจะเป็นของขบวนนางรำและเป็นผ้าป่าเข้ามาท่านที่เอารถตู้ไปจอดไว้รบกวนถอยรถให้หน่อยเพราะจะกีดขวางนางฟ้าทั้งหลายนะคะ นางฟ้าทั้งหลายท่านพร้อมแล้วด้วยนะคะ ค่ะรบกวนนะคะรบกวนให้ขยับรถ ที่กีดทางที่กีดทางถนนที่เข้ามานางฟ้าท่านเตรียมตัวแล้วค่ะ
อ่าแล้วก็หมายเลขทะเบียนนะครับกไก่ลอลิงสามศูนย์เก้าหก นอหนูกไก่ห้าห้าสองสองนะครับขอนแก่นทั้งสองคันเลยนะครับกรุณาเลื่อนรถของท่านให้ด้วยนะครับ
รถตู้ค่ะสำคัญที่สุดรถตู้นะคะที่ที่จอดอยู่ รถตู้นะคะนกห้าห้าสองสองฮุนไดค่ะรบกวนหน่อยนะคะขยับรถหน่อยค่ะอ่าเอาจะต้องต้องออกไปค่ะ คือไม่ให้มีอยู่ขวางทางทางลำเลยนะคะเพราะนางฟ้าเพิ่นตั้งขบวนแล้วค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ ห้าห้าสองสองค่ะ นางรำนะคะ รอตั้งขบวนแล้วก็ ท่านเจ้าภาพ ที่มีต้นพระป่าแล้วก็คณะสัตยาญาติโยมเตรียมแห่พระป่าเข้า เตรียมแห่เข้าเลยนะคะ
ครับกับเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับน้องๆผมสิประกาศค่อยๆเด้อเลขธูปที่ผมจุดเมื่อกี้นี่ แปดห้า แปดห้า
อาจารย์ต่อเพิ่นบอกโศกแล้วเด้อแล้วคณะทีนี้คณะคณะคณะนะคะคณะที่ทำงานช่วย